เต้ยเป็นหนุ่มวัยรุ่นที่หลงใหลในเสียงดนตรีและการเล่นกีตาร์แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นมืออาชีพแต่ก็รักในการเล่นกีตาร์มาตั้งแต่เด็กวันหนึ่ง หลังจากเรียนเสร็จเต้ยเดินทางไปตามถนนเก่าที่เขาไม่ค่อยคุ้นเคยเพื่อหาอะไรใหม่ๆที่อาจจะทำให้ชีวิตเขาน่าสนใจขึ้นเขาพบโรงรับจำนำเก่าที่มีป้ายไม้อันเก่าและสีซีดที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครเข้าไปในนั้น เขาเดินเข้าไปในร้านที่มีกลิ่นไม้เก่าๆและสิ่งของมากมายถูกวางระเกะระกะตามมุมห้องสายตาของเต้ยจับไปที่กีตาร์โปร่งเก่าๆที่ดูเหมือนจะมีอายุหลายสิบปีวางอยู่บนชั้นไม้ที่เปื้อนฝุ่น กีตาร์นี้คงไม่แพงหรอกมั้งเต้ยคิดในใจก่อนจะยื่นมือไปหยิบมันขึ้นมา มันรู้สึกเบาและสะดวกในการจับแม้จะดูเก่าและมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดแต่เสียงที่มันออกมาเมื่อลองดีดสายกีตาร์กลับยังคงใสและชัดเจน เจ้าของร้านที่ยืนอยู่มุมหนึ่งมองมาที่เต้ยและยิ้มบางๆอ๋อกีตาร์ตัวนี้นะมีคนขายไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ แต่มันเคยมีเจ้าของคนหนึ่งที่เอามันไปเล่นในที่ที่แปลกๆเต้ยมองเจ้าของร้านด้วยความสงสัยแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อเพียงแค่ถามราคาแล้วตกลงซื้อมันมาในราคาถูกมากเขาไม่คิดอะไรมากจนเมื่อเดินกลับถึงห้องของเขาในคืนแรกที่กีตาร์มาถึง ในห้องของเขาเต้ยวางกีตาร์ไว้ในมุมห้องที่เคยว่างเปล่ามันดูเหมือนเป็นมุมที่เหมาะสมสำหรับการฝึกเล่นเพลงใหม่ๆที่เขาอยากลองแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขากลับรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆที่เข้ามาในห้องกลิ่นอับๆของไม้เก่าทำให้เขารู้สึกวิววิวที่ท้อง คืนนั้นเขานอนหลับไปตามปกติแต่ในระหว่างที่เขาหลับสนิทเขาได้ยินเสียงแผ่วๆที่เหมือนกับเสียงดีดกีตาร์เบาๆมาจากมุมห้องที่วางกีตาร์ไว้เต้ยลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเขาหันไปมองที่มุมห้องกีตาร์วางอยู่เหมือนเดิมแต่เสียงที่เขาได้ยินนั้นเหมือนจะมีอะไรดีดมันอยู่เขาหลับตาลงแล้วคิดว่าอาจจะเป็นแค่ฝันแต่พอเปิดตาขึ้นมาอีกครั้งกีตาร์ก็ยังคงอยู่ที่เดิมมุมห้องนั้นเงียบสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเต้ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาพยายามคิดว่าอาจจะเป็นแค่การจินตนาการของเขาเองแต่ทำไมเสียงนั้นมันฟังดูจริงจังๆจนเขาต้องสงสัยว่าอะไรบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ในคืนนี้ หลังจากคืนนั้นเต้ยไม่สามารถขับไล่ความรู้สึกแปลกๆที่ตามเขามาได้เขานอนหลับไม่ค่อยสนิท ในคืนถัดไปและความคิดเกี่ยวกับเสียงกีตาร์ที่ดีดเองยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเขาเขาพยายามบอกตัวเองว่า อาจจะเป็นแค่การฝัน หรือความเครียดที่ทำให้จินตนาการของเขามีชีวิตขึ้นมาเองแต่คืนนี้มันจะไม่เหมือนคืนก่อนๆแน่นอน เต้ยตั้งใจว่าจะไม่ให้เรื่องเหล่านี้มาทำให้เขารู้สึกกลัวเขาลุกขึ้นมานั่ง และเริ่มดีดกีตาร์เพื่อคลายความกังวลแต่ทันทีที่มือเขาจับที่สายกีตาร์เสียงที่ได้ยิน ก็ดูเหมือนจะมาจากที่อื่นในห้องกีตาร์ที่อยู่ในมุมห้องขยับไปข้างหน้า เต้ยหยุดดีดทันทีและหันไปมองมันชัดเจนแล้วว่ากีตาร์ไม่ได้อยู่ในที่เดิมมันถูกเลื่อนมาใกล้กลางห้องมากขึ้นโดยไม่มีใครย้ายมันไป เขาลุกขึ้นเดินไปดูอย่างระมัดระวังพยายามบังคับตัวเองไม่ให้คิดถึงเรื่องที่เขาเพิ่งเจอเขาโน้มตัวไปข้างหน้า และยกกีตาร์ขึ้นมาใหม่ เขาตรวจสอบมันด้วยความสงสัยแม้ว่าจะไม่มีสิ่ง ผิดปกติทางกายภาพแต่อาการที่มันขยับเองทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เสียงเบาๆที่เหมือนกับเสียงดีดกีตาร์ดังขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม เสียงนั้นดังมาจากกีตาร์ในมือเขาเต้ยรีบวางมันลงทันทีและถอยห่างออกมา ท่ามกลางความเงียบที่แผ่ปกคลุมห้องเขายืนนิ่งอาการแปลกๆนี้มันมากเกินไปแล้วเขาไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไปว่าเป็นแค่ความคิดฝัน หรืออาการเพ้อเจ้อ เต้ยรู้สึกได้ถึงอาการเย็นวูบที่วิ่งผ่านร่างกายเมื่อความกลัวเริ่มเข้าครอบงำเขาไม่สามารถอยู่ในห้องนี้ได้อีกเขาตัดสินใจจะเอากีตาร์ไปทิ้งที่ไหนสักแห่งห่างไกลจากตัวเองแต่นั่นกลับทำให้เขารู้สึกว่าเขาติดอยู่ในกับดักที่ไม่สามารถหลบหนีได้ ในขณะที่เขายืนคิดทบทวนถึงการตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดีทันใดนั้นกีตาร์ที่วางอยู่บนโต๊ะกลับเริ่มมีเสียงดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นดังขึ้น เรื่อยๆจนเต้ยรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเรียกเขาอยู่ มันเหมือนกับมีบางอย่างที่อยู่ในกีตาร์กำลังพยายามติดต่อกับเขา และในเวลานั้นเองที่เต้ยตัดสินใจจะหาคำตอบให้ได้ว่ากีตาร์นี้มาจากไหน และมันมีอะไรอยู่ในนั้นจริงๆ หลังจากคืนนั้นเต้ยไม่สามารถหลับตานอนได้อีกเขาตัดสินใจว่า เขาต้องหาคำตอบให้ได้เกี่ยวกับกีตาร์ที่ประหลาดนี้เพราะทุกครั้งที่เขามองมันหรือสัมผัสมันเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้นเต้ยไม่สามารถทนอยู่กับความกลัวนี้ได้อีกต่อไปเขาต้องหาคำตอบถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ในเช้าวันถัดมาเต้ยตื่นขึ้นมาพร้อมความคิดที่แน่วแน่เขาจะกลับไปที่โรงรับจำนำที่เขาซื้อกีตาร์มาแม้ว่า เขาจะรู้สึกไม่สบายใจที่จะกลับไปที่นั่นแต่เขาต้องการคำตอบจากเจ้าของร้านเขาไม่สามารถปล่อยให้ความสงสัย และความกลัวค้างคาอยู่ในใจได้ เมื่อเขามาถึงโรงรับจำนำอีกครั้งเขาพบเจ้าของร้าน ยืนอยู่ข้างๆชั้นวางของที่เต็มไปด้วยสิ่งของเก่าๆ เจ้าของร้านมองมาที่เขาและยิ้มให้เล็กน้อยเหมือนเคย แต่ในรอยยิ้มนั้นเต้ยรู้สึกถึงความลึกลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ กลับมาอีกแล้วเหรือครับ เจ้าของร้านถามเสียงเบา ครับ ผมต้องการถามเกี่ยวกับกีตาร์ที่ผมซื้อไปเมื่อคืนนี้ครับ เต้ยพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย เจ้าของร้านเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเริ่มพูดด้วยเสียงต่ำ กีตาร์ตัวนั้นมันเคยเป็นของคนคนหนึ่งที่เคยมาอยู่ที่นี่เมื่อหลายปีที่แล้ว เขาเป็นคนที่มีเรื่องราวไม่ดีในชีวิต และกีตาร์ตัวนี้ก็เหมือนจะเกี่ยวข้องกับเขา เต้ยยืนนิ่งและพยายามตั้งสมาธิ เกี่ยวข้องยังไงครับ เจ้าของร้านหันมองไปทางด้านหลังแล้ว พยักหน้าให้เต้ยตามไปเขาพาเต้ยไปยังมุมหนึ่งของร้านที่มีโคมไฟสลัวๆส่องสว่างเหนือโต๊ะไม้เก่าๆบนโต๊ะนั้นมีภาพถ่ายขาวดำเก่าๆวางอยู่ภาพหนึ่งแสดงให้เห็นชายคนหนึ่งนั่งถือกีตาร์เก่าตัวเดียวกับที่เต้ยซื้อมาวันก่อน ชื่อเขาคือจรัญเขาเป็นนักดนตรีในอดีต เจ้าของร้านเริ่มเล่าจรัญเคยมาเล่นในสถานที่ต่างๆแล้วชีวิตของเขาก็เริ่มตกต่ำลงเรื่อยๆเขาเสียคนรักไปในอุบัติเหตุและหลังจากนั้นเขาก็เริ่มตกอยู่ในความทุกข์ทรมานร่างกายและจิตใจเขาทรุดโทรมลงจนไม่สามารถฟื้นคืนกลับมาได้ เขาผูกคอตายหลังจากการเล่นกีตาร์ตัวนี้อย่างเดียวดาย เต้ยฟังอย่างตั้งใจพยายามเก็บทุกคำที่เจ้าของร้านพูดเขารู้สึกหนาวสั่นในใจเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นจรัญเคยเป็นเจ้าของกีตาร์ที่เขาถืออยู่ตอนนี้และมันก็เป็นกีตาร์ที่เขาไม่สามารถวางมันลงได้ หลังจากที่เขาตายไป กีตาร์นี้ก็ถูกทิ้งไว้อย่างไร้ค่ามันถูกขายมาในร้านนี้หลายปีหลังจากนั้น และทุกคนที่เคยซื้อมันไปก็จะพบกับเหตุการณ์แปลกๆคล้ายๆกับที่นายเจอ เต้ยเริ่มรู้สึกว่าหัวใจของเขากำลังเต้นแรงขึ้นเขาไม่สามารถเชื่อสิ่ง ที่ได้ยิน แต่เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในห้องของเขาก็ยืนยันคำพูดของเจ้าของร้านได้ทุกประการ แล้วทำไมคุณถึงขายมันต่อไปครับ เต้ยถาม เจ้าของร้านมองเขาด้วยสายตาที่เคร่งเครียด เพราะมันเป็นของเก่า และบางครั้งเราก็ไม่สามารถเลือกได้ว่าใครจะเป็นคนรับมันไป มันเหมือนกับความโชคร้ายที่ต้องติดตามต่อไป เต้ยยืนเงียบเขารู้สึกว่าคำตอบนี้ไม่เพียงพอสำหรับเขาเขาต้องหาวิธีที่จะลบล้างคำสาปของกีตาร์นี้ ให้ได้เขาจึงตัดสินใจถามเจ้าของร้านอีกครั้ง คุณมีวิธีไหนที่จะทำให้มันหยุดหลอกหลอนหรือไม่เต้ยถามอย่างจริงจัง เจ้าของร้านสบตากับเต้ยแล้วพูดเสียงเบา มีแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่นายจะต้องทำคือการคืนกีตาร์นี้ให้กับที่เดิมที่มันเริ่มต้นที่บ้านของจรัญ เต้ยรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวเขากลับไปที่ห้องด้วยความคิดที่เต็มไปด้วยคำถาม และความกลัวแต่ในใจของเขาก็รู้ว่าการหาคำตอบอาจเป็นทางเดียว ที่จะทำให้เขาหยุดเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นได้ ในวันที่เต้ยเดินกลับมาที่ห้องหลังจากได้ฟังเรื่องราวจากเจ้าของโรงรับจำนำเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเขาความกลัวที่สะสมมาตลอดหลายคืนทำให้เขาไม่สามารถนอนหลับได้ตลอดทั้งวันเขาคิดถึงสิ่งที่เจ้าของร้านพูดเกี่ยวกับการคืนกีตาร์ไปที่บ้านของจรัญและความจริงที่ซ่อนอยู่ในกีตาร์นี้ เต้ยรู้สึกเหมือนเขากำลังติดอยู่ในกับดักของคำสาปบางอย่างเขาพยายามจะหาทางหลบหนีแต่ทุกๆคืนที่เขาอยู่กับกีตาร์ความกลัวก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นการหลบหลีก และหนีออกไปไม่ใช่ทางออกเขารู้ดีว่า ต้องหาคำตอบที่แท้จริงให้ได้ไม่อย่างนั้นเขาคงจะไม่มีวันหลุดพ้นจากเงื้อมือของวิญญาณจรัญ หลังจากการตัดสินใจที่ยากลำบากเต้ยตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านเก่าของจรัญตามคำแนะนำของเจ้าของโรงรับจำนำเขาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่ของจรัญจากหนังสือพิมพ์เก่าๆและจากคนในพื้นที่เขาพบว่าบ้านของจรัญตั้งอยู่ในย่านที่ห่างไกลจากเมืองอยู่ในที่ที่ดูเงียบสงบ และถูกทิ้งร้างไปแล้วหลายปี เมื่อเต้ยเดินทางไปถึงบ้านนั้นเขารู้สึกเหมือนก้าวเข้าไปในโลกของอดีตทุกสิ่งในบ้านดูเหมือนจะหยุดนิ่งมาตั้งแต่วันนั้น ไม่มีคนอาศัยอยู่แต่บ้านกลับมีบรรยากาศที่หนาวเหน็บ และเงียบสงัด เต้ยเปิดประตูบ้านเข้าไปอย่างระมัดระวังและในขณะที่เขาก้าวเข้าไปในห้องนั่งเล่นเขาก็เห็นมันกีตาร์ที่เขาซื้อจากโรงรับจำนำอยู่ที่มุมห้องนั้นมันยังคงอยู่ในสภาพเก่าทั้งหมด ขณะที่เต้ยยืนมองกีตาร์นั้นเขาได้ยินเสียงเบาๆที่ดูเหมือนจะเป็นเสียงดีดกีตาร์จากมุมมืดของห้อง เสียงนั้นค่อยๆดังก้องและทวีความชัดเจนขึ้น เขาหันไปมองและพบว่ากีตาร์ที่เขาซื้อมาอยู่ตรงนั้นมันขยับไปเอง เต้ยตะลึงเขารู้สึกเหมือนกีตาร์นั้นกำลังเรียกร้องอะไรบางอย่างจากเขาเสียงดีดกลายเป็นเสียงที่ดังขึ้นจนเริ่มกลายเป็นเพลงคล้ายๆกับเพลงที่จรัญเคยเล่นแต่แปลกประหลาดกว่ามากมันเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ทันใดนั้นวิญญาณของจรัญปรากฏขึ้นตรงหน้าของเต้ยร่างของเขาเต็มไปด้วยเงาดำ และลางๆเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ยังคงติดอยู่ในโลกนี้เพราะความเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถปล่อยวางได้ ทำไมทำไมถึงต้องเอากีตาร์ของฉันไปเสียงของจรัญดังออกมาเบาๆแต่เต็มไปด้วยความเศร้า เต้ยรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวและเขารู้ว่าตอนนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณ ที่ไม่ยอมไปไหน เพราะมันยังคงยึดติดกับกีตาร์ที่มันรัก และใช้มันในช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของมัน ผมผมแค่ไม่อยากให้มันหลอกหลอนผมอีกครับ ผมจะทำยังไงดีเต้ยพูดด้วยเสียงสั่นเครือเขารู้ว่าเขาไม่สามารถเอากีตาร์กลับไปได้ แต่เขาต้องหาวิธีช่วยวิญญาณของจรัญให้ไปสู่การพักผ่อน จรัญมองเต้ยด้วยแววตาที่เศร้าและเหนื่อยล้าก่อนที่เขาจะพูดขึ้นอีกครั้ง เอามันไปไปให้ที่ที่มันควรจะอยู่แล้วทุกอย่างจะจบลง ทันทีที่คำพูดเหล่านั้นหลุดออกจากปากของจรัญร่างของวิญญาณก็เริ่มจางหายไปช้าๆเหมือนกับการละลายของหมอกในตอนเช้าทิ้งไว้แต่ความเงียบสงบในบ้านเก่า เต้ยรู้สึกเหมือนน้ำหนักในใจของเขาลดลงเขาตัดสินใจที่จะเอากีตาร์นี้ไปยังที่ที่มันควรจะอยู่และเมื่อเขาวางกีตาร์ลงในที่นั้นเขาก็รู้สึกถึงการปลดปล่อยบางอย่างที่หลุดออกจากเขา ในที่สุดสิ่งที่เต้ยคิดว่าหลอกหลอนเขามานานก็จบลงเมื่อกีตาร์ของจรัญได้กลับไปยังที่ที่มันเริ่มต้น และเขาก็ได้เรียนรู้ว่าบางครั้งการปล่อยวางอาจเป็นทางเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างสงบลง หลังจากคืนที่เต้ยได้เผชิญหน้ากับวิญญาณของจรัญในบ้านเก่าความกลัวและความวิตกกังวลที่เขามีมาตลอดหลายวันเริ่มคลายลงเขารู้ดีว่าการที่เขาตัดสินใจเอากีตาร์ไปคืนที่บ้านของจรัญเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแต่ก็ยังไม่อาจหยุดความสงสัยในใจได้เต็มที่จนกว่าจะได้เห็นผลของการกระทำของเขา เต้ยเอากีตาร์มาวางไว้ที่มุมห้องที่จรัญเคย นั่งเล่นและทิ้งมันไว้ตามคำพูดของวิญญาณเขารู้สึก เหมือนกำลังทำอะไรที่สำคัญและสำเร็จไปแล้วแม้ว่าตัวเขาจะไม่แน่ใจว่ามันจะจบลงอย่างไรแต่เขาก็เชื่อว่าเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากวางกีตาร์ลงเต้ยหันหลังแล้วเดินออกจากห้องไปเขาไม่ได้หันกลับไปมองแม้แต่น้อยเขาเดินไปถึงประตูบ้านและเปิดมันออกไปเมื่อก้าวเท้าของเขาลงจากบ้านเก่าหลังนั้นไปเขารู้สึกถึงความเบาที่ร่างกายราวกับว่าอะไรบางอย่างที่หนักเพิ่งได้หลุดพ้นจากตัวเขาแล้ว เมื่อเต้ยเดินออกจากบริเวณบ้านที่เต็มไปด้วยความมืด และความเงียบเขาสังเกตเห็นว่าทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติบรรยากาศรอบข้างดูสดใส และสงบขึ้นราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนนี้ความเงียบสงบ ในอากาศนั้นเหมือนจะส่งสัญญาณว่าทุกอย่างได้ถูกปลดปล่อยออกไปแล้ว เต้ยเดินกลับไปที่ห้องของตัวเองและยืนมองกีตาร์ที่วางอยู่ตรงมุมห้อง มันยังคงอยู่ในที่เดิมแต่มันไม่ได้เคลื่อนที่ไปมาอย่างที่มันเคยทำอีกแล้วเสียงดีดกีตาร์ที่เคยดังขึ้นเอง ก็หายไปเขารู้สึกเหมือนกับว่าบางอย่างที่เคยหลอกหลอนเขากำลังเลือนหายไป แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ถอนหายใจอย่างโล่งอกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากมุมห้องที่กีตาร์วางอยู่เป็นเสียงแผ่วๆ ที่เหมือนจะมาจากกีตาร์เองแต่มันไม่ใช่เสียงที่เขากลัวอีกต่อไป เสียงนั้นเป็นเสียงที่มีความเงียบสงบและเรียบง่ายเหมือนกับว่าใครบางคนกำลังเล่นเพลงที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ เต้ยเดินไปข้างๆกีตาร์และพยายามที่จะสัมผัสมันอีกครั้งเขานั่งลงแล้ว เริ่มดีดสายกีตาร์ด้วยมือของเขาเองในขณะที่เขาดีดเสียงออกมาเขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างเขากับกีตาร์ที่เคยมีความเจ็บปวดและความเศร้าอยู่ภายในแต่มันกลับกลายเป็นเสียงที่สดใส และมีชีวิตชีวาขึ้น เสียงเพลงที่ดังออกมาเป็นเสียงของการปลดปล่อยมันเหมือนกับการบำบัด และเยียวยาหัวใจของเขาไปในตัวเต้ยยิ้มให้กับตัวเองเขาเข้าใจแล้วว่าเขาไม่ต้องกลัวอีกต่อไปทุกสิ่งที่เขาผ่านมาทั้งหมด เป็นแค่การเดินทางสู่การปลดปล่อยจิตใจ คืนนั้นเต้ยนั่งอยู่กับกีตาร์ในมือของเขาเขาดีดเพลงอย่างสงบ และรู้สึกถึงความสงบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และการยอมรับในตัวเองเขาไม่รู้ว่ากีตาร์นี้จะอยู่กับเขานานแค่ไหนแต่สิ่งที่เขารู้คือการเดินทางครั้งนี้ทำให้เขาเติบโตและเข้าใจสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต การปลดปล่อยและการยอมรับในอดีตทำให้เขารู้ว่า บางครั้งความเจ็บปวด และความกลัวก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ของการเติบโตและเมื่อเรารับมันเข้ามาเราก็สามารถปล่อยวางได้ในที่สุด หลังจากนั้นกีตาร์ไม่เคยขยับไปมาอีกเลยและเสียงที่เคยหลอกหลอนเขาก็เงียบหายไปอย่างถาวรเต้ยยังคงเล่นเพลงจากกีตาร์นี้ต่อไปในตอนกลางคืน แต่มันไม่เคยทำให้เขากลัวอีกเลย เรื่องราวของเต้ยและกีตาร์เก่าๆก็จบลงที่นี่ด้วยความสงบและการปลดปล่อยที่แท้จริง